สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาชมบ้านเดี่ยวสุดหรูระดับ Luxury Class ใกล้เลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทราหลัง CDC กันครับ โดยบ้านหลังนี้เป็นบ้านเดี่ยว 3 ชั้นในโครงการ 15 Gates มีพื้นที่ 59.5 ตารางวา และมีพื้นที่ใช้สอยรวมกว่า 360 ตารางเมตร เมื่อเข้ามาภายในตัวบ้านจะเจอกับห้องรับแขกขนาดใหญ่แบบ Multi Purpose ที่สามารถพาเพื่อนมาปาร์ตี้ หรือจะรับประทานอาหารแบบครอบครัวใหญ่ก็สามารถทำได้ครับ ในส่วนของครัวเป็นครัวสไตล์ island ที่มีเคาน์เตอร์ตรงกลาง ที่มาพร้อมกับตู้เก็บของ built-in ที่ถือได้ว่าเพิ่มความจุให้กับบ้านหลังนี้ได้อย่างมากทีเดียวครับ ในส่วนของครัวด้านหลังจะมีเตาอบไมโครเวฟและเตาไฟฟ้า built-in ที่ถือว่ามีสไตล์และสามารถทำความสะอาดได้อย่างง่ายดายครับ และที่ผมชอบมากๆเลยก็คือ ตู้เย็น built-in ครับ และที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยสำหรับบ้านหลังนี้ ก็คือประตูบ้านเลื่อน2ชั้นที่เชื่อมไปยังส่วนหลังบ้าน ที่เจ้าของบ้านเนี่ยได้ใส่ใจในการรีโนเวทเป็นอย่างดีใช้เงินกว่า 2 ล้านบาท โดยด้านนอกเป็นประตูกระจกอย่างดี และด้านในเป็นประตูมุ้งลวดนิรภัย ตรงกลางเป็นมู่ลี่กันฝุ่นครับ มาต่อกับโซนด้านหลังบ้านกันครับ โดยในโซนด้านหลังบ้านจะมีโซนครัวหนึ่งส่วน ที่สามารถทำอาหารได้โดยไม่ต้องกลัวส่งกลิ่นเหม็น ไปรบกวนห้องรับแขกเลยครับ ในโซนหลังบ้านยังประกอบด้วยห้องน้ำแม่บ้านและห้องนอนแม่บ้านครับ ถือว่าครบครันมากเลยทีเดียว มาต่อกันที่ชั้น2กันครับ โดยทางขวาของชั้น2จะเป็นห้องนอนขนาดใหญ่ พร้อมกับห้องน้ำในตัว ซึ่งถือว่าครบครันเอามากๆครับ และมาถึงไฮไลท์ของบ้านหลังนี้ครับ ซึ่งก็คือ Master Bedroom ขนาดใหญ่ ที่สามารถใส่เตียง King Size ลงไปและยังเหลือพื้นที่ใช้สอยอยู่เยอะมากๆครับ โดยห้อง Master Bedroom จะมีระเบียงในตัวขนาดใหญ่ที่สามารถใช้งานได้อย่างอิสระ จะจิบกาแฟในตอนเช้า หรือจะเล่นโยคะก็ทำได้ครับ และถ้าพูดถึง Master Bedroom จะขาดไปไม่ได้เลยกับ Walk-in Closet ที่สำหรับบ้านหลังนี้ถือว่าออกแบบ ห้องน้ำของ Master Bedroom จะมีครบเลย ทั้งอ่างอาบน้ำและ shower และยังมีซิงค์คู่สำหรับ His and Her ด้วยครับ มาถึงชั้น 3 กันแล้วครับ โดยโถงทางเดินของชั้น 3 จะมีระเบียงขนาดใหญ่อีกหนึ่งที่ไว้ใช้งาน โดยห้องแรกที่ผมจะพาไปดูเป็นห้องนอนเล็กของชั้น 3 โดยห้องนอนเล็กนั้นเนี่ยสามารถ ใช้งานเป็นห้องนอนหรือจะใช้งานเป็นห้องทำงานก็ได้ครับ เนื่องจากว่าในห้องนอน มีทั้งห้องน้ำในตัวและตู้เสื้อผ้า built-in ครับ และมาต่อกับห้องนอนใหญ่ของชั้น 3 ซึ่งมีห้องน้ำในตัวและตู้เสื้อผ้า built-in เช่นกันครับ โดยห้องนอนนี้จะมีขนาดใหญ่กว่าห้องนอนเล็กของชั้น 3 และมีระเบียงขนาดเล็กที่ติดกับห้องนอนเลยฮะ วิวระเบียงของห้องชั้น 3 นี้ถือว่าสวยจริงๆครับ สามารถเห็นทั้งโครงการได้เลย สำหรับโครงการนี้มีบ้านแค่ 15 หลัง สายไฟในโครงการลงดินทั้งหมด และระบบความปลอดภัยของโครงการถือว่าดีเยี่ยมจริงๆครับ พิกัดของโครงการนี้อยู่ที่ซอยโยธินพัฒนา 11 แขวงคลองจั่น เขตบางกะปิ กรุงเทพมหานคร 10120 ครับ